สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel นะคะ เราวันนี้ก็ตามสัญญาเลยค่ะ ที่เราตกลงกันไว้ว่าลี่จะมาแจกของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆนะคะ เป็นสูตรผสมชาใต้ที่อร่อยมากหอมเข้มแล้วก็สีสวย เอาง่ายๆว่าเป็นสูตรทำมาหากินที่ใช้อยู่เลยนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็อยากให้เห็นคุณค่าของสูตรนี้นะคะ เพราะว่าลี่ทดลองประมาณ สี่สิบ กว่าครั้งกว่าจะได้รสชาตินี้เราไม่ใช่ว่าครั้งละแก้วนะ บางทีครั้งหนึ่งอะชงเป็นสี่แก้วห้าแก้วหรือแปดแก้วเลยก็มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยสูตรที่เอามาแจกอะก็คือตั้งใจให้จริงๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนจริงๆนะคะแล้วถ้าเกิดทุกคนเข้าใจเทคนิคพื้นฐานในวันนี้แล้วก็สามารถเอาไปปรับเองกับชาตัวอื่นได้เลยในแบบสไตล์ที่เราชอบค่ะ ที่ตัวแรกนะคะก็จะเป็นชาตัวนี้ค่ะ ชาอินโดเหลืองนะคะเขาจะเรียกกันว่าชาอินโดเหลืองหรือว่าชาดอกไม้อย่างเงี้ยเพราะมันจะเป็นรูปดอกไม้มันก็จะมีหลายสีอยู่นะ แต่ว่าเลือกใช้สีเหลือง อันนี้อยู่ที่ประมาณกิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วแต่ร้านบางที่ก็ขายถูกขายแพง ตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่ช่วยในเรื่องของรสเข้มเนื่องจากว่าจะไม่มีสีเลย ชาของอันนี้จะเป็นชาของประเทศอินโดนีเซียนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่มีสีนะคะ จะให้แต่ความเข้มอย่างเดียว ส่วนตัวที่ให้สีนะคะก็จะมีอยู่สองอันนี้ค่ะ เริ่มจากชาตาม้าเหลือง คือม้าก็จะมีหลายสี สีเขียวก็มีนะ เป็นห่อใสๆก็มีนะ แต่ละอันก็จะมีสรรพคุณต่างกันนะคะ ใครชอบตัวไหนก็เอามาผสมได้ แต่ว่าสำหรับสูตรเนี้ย ตัวเนี้ยคือลงตัวสุดเนื่องจากว่าสีจะออกเป็นสีส้มอิฐ เราไม่ได้ต้องการกลิ่นหรือว่ารสอะไรตัวนี้จะไม่ได้เข้มนะคะ เอาจริงๆ แต่ว่าสีจะสวย สีจะออกมาเป็นแบบส้มแบบเป็นส้มชาภาคใต้ค่ะ ไม่ใช่ส้มแดงเหมือนชาตรามืออะค่ะ จะส้มอีกโทนหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันค่ะ ตองหก เดี๋ยวเพื่อนก็อาจจะงงเพราะมันมีตองหกแล้วมันก็จะมีตองเก้าอีก เดี๋ยววันหลังลี่จะมาเปรียบเทียบตองหกกับตองเก้าให้ฟังนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยอธิบายสั้นๆก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวไป ชาตองหกเนี้ยค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของสี แล้วก็ช่วยในเรื่องของรสชาตินิดนึงค่ะ จะมีเอกลักษณ์ที่เป็นของเขานะคะ แต่ตัวกลิ่นเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยออก ไม่ได้หอมเท่าไหร่ค่ะ ส่วนตัวที่ให้กลิ่นเลยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นชาซีลอนของชานครนะคะ ซึ่งพวกทุกยี่ห้อเนี่ยสามารถสั่งได้ใน Shopee Lazada เลยนะ ราคาก็อาจจะต่างกันสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทตามร้านค้าแต่ละร้านนะคะ ซึ่งยี่ห้อชานครเนี่ยมีหลายตัวมาก อินโดก็มีบาบูตงก็มีนะคะ อะไรแบบเยอะมากเลยอะ ก็คือเคยซื้อ test มาทั้งชุดแล้วนะคะ แต่ว่าตัวที่ให้กลิ่นหอมที่สุดอะก็คือจะเป็นตัวนี้ เนื่องจากว่าเรามีรสและ และเราก็มีสีและ เราขาดแค่กลิ่นใช่ไหมคะ เราก็จะเอาตัวนี้ไปช่วยเสริมเรื่องกลิ่นนะคะ ใครที่อยู่ภาคใต้อะค่ะก็จะหาซื้อชาพวกนี้ง่ายเพราะว่ามันมีขายแบบเยอะมากนะคะตลาดชาที่ใหญ่มากๆเลยก็คือตลาดกิมหยงนะคะจะมีแบบทุกยี่ห้อมีมากกว่านี้อีกนะจะมีแบบกาปากชาตาขวานเออตาสุนัขตำรวจอะไรคือแบบเยอะมากๆเลยถ้าเกิดใครที่จะมาศึกษาเรื่องชาอยากจะเจาะลึกเรื่องพวกชาที่จะบอกว่าเรียนทั้งชีวิตก็ไม่จบค่ะอันนี้แค่ส่วนของชาเย็นนะชาสีส้มยังมีชาเขียวชาไต้หวันชาจีนชาดอกไม้คือมันเยอะมากๆจริงๆเอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนละกันเบื้องต้นนะแรกที่ลี่ test ชาพวกนี้ลี่ก็ไปที่ภาคใต้เหมือนกันนะมีหลายยี่ห้อยิ่งกว่านี้อีกนะแต่ว่าเราก็ได้คัดทิ้งออกไปนะคะอันไหนที่ไม่ไม่ถูกใจเราสอนวิธีแบบง่ายๆใช้ในครัวเรือนนะคะผสมใช้เองที่ร้านแล้วก็ไม่ได้ปริมาณเยอะมากเพราะว่าถ้าเกิดทำเยอะมากๆเนี่ยทำไม่ไหวนะคะเราต้องไปจ้างโรงงานที่มีแบบว่าเครื่องจักรเครื่องผสมผงแห้งอย่างนั้นถึงจะได้แต่อันเนี้ยสำหรับทำใช้เองปริมาณไม่เยอะมากนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ก็ตามความถนัดเลยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นภาคใต้ที่เคยเห็นนะเขาก็จะมีกระมังหรือว่าเขาเรียกว่าภาชนะภาชนะที่เป็นถังอะไรก็ได้ใหญ่ๆอะค่ะเคยเห็นไหมแล้วเขาก็จะมีคล้ายๆกับที่ตักน้ำแข็งแต่ว่าเป็นอันใหญ่ๆเป็นเหล็กเป็นแบบสแตนเลสอะค่ะแล้วเขาก็จะใช้สองอันในการผสมไปผสมมาแบบนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้ง่ายกว่านั้นใช้อันเนี้ยมันจะมีโอกาสที่ชาฟุ้งเยอะมากเพราะว่าชาผสมไปอะถ้าลองทำดูอะบางทีเดี๋ยวตัวส้มไปเลยนะคะเพราะว่าพวกนี้มันก็จะมียี่ห้อที่มีสีอยู่ด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่อยากให้ฟุ้งมากลี่ก็แนะนำให้ใช้ถุงพลาสติกค่ะไปซื้อที่แมคโครก็ได้ค่ะถุงแบบใหญ่ๆอย่างอันนี้ก็คือไซส์สิบหกคูณยี่สิบหกมั้งคะหรือจะใช้เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราจะผสมมากน้อยแค่ไหนค่ะก็เอาถุงพลาสติกที่มันใหญ่ที่มันมีสเปซที่ว่างในการที่แบบว่าผสมชาไปแล้วยังสามารถเขย่าชาได้อยู่อะค่ะไม่ใช่แบบถุงเล็กจนถึงขนาดแบบเขย่าไม่ได้นะแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันป้องกันทั้งตัวเราเองแล้วก็ลูกค้าด้วยนะคะก็คือหมวกค่ะหมวกเนี่ยเอาไว้สำหรับเก็บเส้นผมไม่ให้มันหล่นลงไปนะชาอาจจะเป็นอันนี้เป็นหมวกอาบน้ำหรือว่าใครอาจจะใช้เป็นหมวกทางการแพทย์ใช้อะที่แบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งอย่างนั้นก็ได้ค่ะเสื้อกันฝนอันนี้ไม่ตลกอันนี้คือเรื่องจริงคือเวลาผสมอาชามันจะฟุ้งมันจะเลอะไปหมดเลยนะคะแค่ผ้ากันเปื้อนอะเอาไม่อยู่นะคะเพื่อนๆจะต้องแต่งตัวให้มิดชิดนะคะแล้วก็ใช้เสื้อกันฝนคลุมนะคะถุงมือค่ะถุงมือเนี่ยเป็นถุงมือแบบถุงมือแพทย์นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะใช้ถุงมือแบบพลาสติกที่มันเป็นถุงมือใสๆสำหรับทำอาหารเนี่ยอย่างนั้นนะมันจะไม่ค่อยแนบมือค่ะเวลาที่แบบทำทำไปอ่ะมันจะแบบเลื่อนๆนะคะมันจะไม่ค่อยถนัดใช้แบบนี้จะถนัดกว่าก็แล้วแต่สะดวกนะคะว่าใครมีอันไหน ส่วนภาชนะสำหรับตวงชาใช้อะไรก็ได้นะคะที่เรามีอยู่อะค่ะที่เป็นแบบเหยือกก็ได้ที่มันทรงยาวๆสามารถใส่ชาได้ปริมาณหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปแปลงร่างก่อนนะคะ กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอคือเราทำเกี่ยวกับของกินนะเนาะปลอดภัยไว้ก่อนค่ะปลอดภัยเราและปลอดภัยคนอื่นด้วยแล้วข้อสำคัญที่ควรจะต้องมีนั่นก็คือ หน้ากากอนามัยนะคะ เราก็จะใส่เอาไว้ ก็จะใส่เอาไว้แบบนี้ค่ะ แต่ว่าในคลิปเนี้ยลี่ขออนุญาตไม่ใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่หน้ากากเราก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องเนาะ เราก็จะสอนกันไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะผสมมาต้องใส่ เนื่องจากว่าข้อดีคือมันป้องกันชาเข้าจมูกเรา เพราะชามันจะฟุ้งกลิ่นแรงมาก แล้วก็สีด้วย ที่สำคัญก็คือเพื่อสุขอนามัยของลูกค้าเราด้วยนะคะ ป้องกันทั้งสองทางเลย เดี๋ยวไปดูวิธีกันค่ะ
เริ่มที่เคลียร์น้ำหนักภาชนะให้เป็นศูนย์นะคะ เราจะมาใส่ชาอินโดดอกไม้เหลืองแบบนี้นะคะ เป็นอย่างแรก ใส่ลงไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป๊ะพอดี เดี๋ยวจะขออนุญาตหยิบชาขึ้นมาให้ดูนะคะ อันนี้ทำกินเองหยิบได้ เห็นไหมคะว่าเม็ดจะเป็นสีน้ำตาลละเอียดละเอียด คือไม่มีสีส้มผสมลงไปเลย ไม่แต่งสีนะคะ ถัดมาเป็นชาตราม้าสีเหลืองนะคะ เราจะใส่ชาตราม้า สี่สิบห้า กรัม ถ้ารวมกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัวช่วยทำให้ชาของเรามีสีส้มอิดสวยน่ารับประทาน เพราะสำหรับลูกค้าส่วนใหญ่ถ้าสีไม่สวยไม่กินนะจ๊ะ ถัดมาจะเป็นชาตองหก ซึ่งตัวนี้จะมีของจริงของปลอมเยอะมากนะคะ ที่ใช้จะเป็นบ้านเลขที่ ห้าสิบห้า ค่ะ เราใช้ที่ สามสิบห้า กรัม หรือว่าถ้าบวกชาเดิมที่มีอยู่แล้วก็จะกลายเป็น สองร้อยห้า กรัมค่ะสุดท้ายชาซีลอนหอมพิเศษชานครนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ สี่สิบห้า กรัม รวมกับของชาเดิมที่มีอยู่ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ รวม สี่ อย่างก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือถ้าใครใช้มากกว่านี้ก็เอาสูตรไปคูณสองคูณสามได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราได้ชาแบบนี้มาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเทใส่ถุงนี้ หรือว่าใครอาจจะเอาไปผสมในกระมังก็ได้ แล้วเราก็มัดถุงนะคะ มัดให้แน่นๆ จะกี่ตลบก็ได้ค่ะ แล้วแต่ ใส่ยาง มัดลงไปเลย แล้วก็เวลาเขย่าเนี่ย ก็จะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมันจะต้องมีการเขย่าทั้งแบบนี้ ก็คือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็เขย่าแบบนี้ด้วย ก็คือแบบม้วนมาค่ะ กี่ทียังไงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยว่าบางคนอาจจะถือเคล็ดนะ อาจจะมีเลขแบบไปซ้ายเก้าทีขวาเก้าทีอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ประมาณ ยี่สิบสอง รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ใครจะมูเตลูแค่ไหน ก็เขย่าไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันสำหรับอันนี้เรียกว่ามันมีข้อดีกว่าตรงที่ว่าชามันไม่ค่อยฟุ้งออกมาข้างนอกเท่าไหร่มันอยู่ในถุง แต่ว่ามันก็ยังมีความเล็ดลอดออกมาได้อยู่นิดนึงนะคะ เนื่องจากผงมันค่อนข้างละเอียดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชาที่เราผสมเสร็จแล้วก็ให้เราไปเทใส่กระปุกได้เลยค่ะ กระปุกที่เราจะเตรียมขายนะคะ แต่ก็ไม่แนะนำว่าให้ผสมเยอะนะ เนื่องจากว่าชาพวกนี้ถ้าเกิดว่าออกมาจากแพ็กเกจของมันแล้วอะค่ะ ถ้าเรายิ่งเก็บนาน กลิ่นแล้วก็สีแล้วก็ความหอมอะไรพวกนี้มันก็จะยิ่งจางลงค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ให้เราผสมแค่พอใช้ดีกว่าถ้าสมมติว่าเรามีคนช่วยอย่างเช่นมีลูกมีหลานเนี่ยก็อาจจะผสมแบบพอใช้สัก สองสาม วันผสมใหม่อย่างเงี้ยเราขายไปเราก็จะกะปริมาณถูกหรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆทำคนเองก็ผสมแบบว่าให้อาทิตย์หนึ่งมาทำทีนึงอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้ผสมทิ้งไว้นานๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณภาพมันจะลดลง สำหรับคลิปการชงชาตัวนี้นะคะลี่ก็เคยสอนไว้แล้วค่ะอย่างรูปภาพหน้าปกคลิปที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เลยหรือถ้าเกิดใครหาไม่เจอไม่เคยดูเดี๋ยวลี่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้อีกทีตรงใต้คำอธิบายนะคะว่ามีสูตรทั้งร้อนเย็นแล้วก็ปั่นเลยค่ะรับรองว่าอร่อยถูกใจเข้มข้นแน่นอน ก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้ลี่ก็คิดนานเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าอันนี้มันคือสูตรทำมาหากินเลยมันคือสูตรเด็ดเคล็ดลับเฉพาะของเราถ้าเกิดว่าเราได้เผยแผ่สูตรนี้ออกไปแล้วนะคะเราก็จะไม่สามารถเอาสูตรนี้ค่ะไปขายได้หรือว่าไปสร้างเอกลักษณ์แบรนด์ของตัวเองได้เนื่องจากคนอื่นก็รู้หมดแล้วนะคะแต่ก็ด้วยความรู้สึกว่าอยากให้อ่ะเออก็เลยเอาออกมาแชร์ดีกว่าเพราะว่าลี่ก็มีร้านเพื่อนๆหลายคนนะคะลี่ก็เข้าใจว่าแบบขายในราคาแพงไม่ได้แต่ก็อยากได้สูตรเด็ดสูตรที่มันเป็นแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาที่แบบไม่ได้ใช้ชาตามือเหมือนร้านอื่นๆอย่างเงี้ยแล้วก็ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็โอเคเลยตัดสินใจออกมาแชร์สูตรนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วก็ขอให้กิจการเพื่อนๆทุกร้านเนี่ยปังๆเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมมาด้วยดีตลอดนะคะหวังว่าจะถูกใจกับของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจและ YouTube ให้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเซอร์ไพรส์อะไรอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย